สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของดาวทุกคน วันนี้ดาวจะ มาเสนอไอเดียสุดเจ๋งนะคะในการออกแบบเมนูร้านอาหารไทย ของดาวที่ออสเตรเลีย ก่อนอื่นเลยดาวต้องขอบอกไว้ว่าเมนู อาหารไทยของดาวนี่นะคะ มีทั้งหมด 63 เมนูนะคะในร้านอาหารของดาว ซึ่งแต่ละเมนู ดาวออกแบบแล้วก็ คิดค้นคือวัตถุดิบและส่วนผสมของแต่ละเมนูนี่จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบที่ใช้เลยนะคะ เรื่องพวกผักอย่างที่เห็นได้ชัดนี่นะคะ ผักที่ดาวเลือกใช้ มาประกอบอาหารในแต่ละเมนูของดาวนี่นะคะ จะไม่มีซ้ำแบบจะไม่เหมือนกันสักเมนูค่ะ ดูแกงเขียวหวานผักที่ดาวใช้อะนะคะ ผักที่ดาวใช้ก็จะมี green bean นั่นก็คือถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มะเขือ eggplant นั่นก็คือมะเขือม่วง แล้วก็ lime leaf นั่นก็คือ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ capsicum นั่นก็คือพริกแดงหวานของเรานั่นเอง คือส่วนผสมในแกงเขียวหวานของดาวก็จะมีผัก 3 อย่างด้วยกัน แล้วก็รายละเอียดทั้งหมดที่ ดาวจะใส่ไปใน ส่วนผสม ประกอบอาหารนั่นนะคะ ของเมนูแต่ละเมนูเนี่ย ดาวก็จะเขียนรายละเอียดให้ชัดเจนเลยค่ะ อย่างเช่น red curry คือแกงแดงอะนะคะ พริกแกงแกงแดงของเราอะดาวจะใส่อะไรมั่ง ดาวจะเขียนรายละเอียด detail นะคะ ละเอียดทั้งหมดให้ลูกค้าได้เห็นว่าเมนูแต่ละเมนูอะดาวใส่อะไรไปมั่ง นี่ก็คือตัวอย่าง ในการจัดทำเมนูนะคะ เราจะเน้นว่าให้ลูกค้า เวลาก่อนที่เขาจะสั่งอาหารเนี่ย ถ้าเขาดูตามเว็บไซต์หรือว่าดูใน Facebook ที่เราทำเป็น Facebook เกี่ยวกับ ร้านอาหารของเรานี่นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ เขาก็จะเห็นรายละเอียดทุกอย่าง ส่วนผสมทุกอย่างที่เราจะใส่ใน เมนูอาหารที่เขาจะสั่งทานนี่นะคะ มันก็จะเป็นการ ประหยัด เวลา เพราะว่าเวลาลูกค้าจะสั่งอาหารทานเนี่ย เขาก็จะอ่านรายละเอียดแล้วว่าเมนูที่เขาจะสั่งเนี่ยมีส่วนผสมมีผักอะไรมั่งที่เขาจะ ได้ไปในเมนูอาหารที่เขาสั่งทาน ถ้าเกิดเราไม่เขียนรายละเอียดลงไปนี่นะคะ จะทำให้เราเสียเวลามากๆเลย เพราะเวลาที่เขาโทรสั่งอาหารทานเนี่ย เขาก็จะถามว่าแกงที่เขาสั่งเนี่ยหรือว่าผัดที่เขาสั่งเนี่ยมีส่วนผสมอะไรมั่ง มีผักอะไรอยู่ในนั้นมั่ง อันนี้จะทำให้เราแบบเสียเวลาต้องมาอธิบายแทนที่เรายุ่งๆเนี่ยเราจะได้รับออเดอร์อื่นเราก็ต้องมา อธิบายให้เขาฟังว่าเมนูนี้นะใส่ผักนี้นะใส่ผักนั้นนะ อันนี้คือประหยัดเวลาได้มากๆค่ะ อีกส่วนหนึ่งของ ประโยชน์ของเมนูนี่นะคะ ถ้าเราทำเมนูออกมาสวยแล้วก็ชัดเจนมีรูปภาพ ให้ลูกค้าเห็นว่า เอ้ยแกงเขียวหวานเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง มัสมั่นหน้าตาเป็นยังไง ผัดไทยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เพราะจริงๆแล้วนะคะ ฝรั่งบางคนลูกค้าฝรั่งบางคนเนี่ยไม่เคยที่จะไปเมืองไทยแล้วก็ไม่เคยที่จะทานอาหารไทยเลยก็มีค่ะ แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าเขาได้ยินชื่ออาหารไทยได้เห็นโฆษณาจาก อินเทอร์เน็ตหรือว่าจากทีวีต่างๆสื่อโซเชียลนี่นะคะ เห็นว่าอาหารไทยนี่นะ popular มากเลยเป็นอาหารที่มีหลากหลายรสชาติน่าลิ้มลองน่าทุกคนควรที่จะลองเป็นอาหารที่แบบว่ารสชาติอาหารที่ แบบ Amazing อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อยากบางคนนี่นะคะเดินเข้ามาถามก่อนเลยนะคะว่าเอ๊ะรสนี้อาหารไทยเนี่ยเผ็ดไหมรสนี้ เมนูนี้เผ็ดไหมเผ็ดไหมเพราะเขาได้ยินมาว่าอาหารไทยเนี่ยฝั่งไอ้คนไทยเราเนี่ยทานรสจัดใช่ไหมคะเขาคิดว่าอาหารทุกชนิดที่อยู่ในร้านเราเนี่ยรสชาติจะจัดและก็จะเผ็ดไปซะทุกอย่าง อันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะคะในการทำเมนูให้ชัดเจนทำรูปภาพออกมา ให้มัน match กับชื่อของอาหารที่เรามีขายในร้านอาหารเราอะค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเลยที่ดาวจะบอกเพื่อนๆก็คือเรื่องราคาอาหารนี่นะคะ ถ้าเป็นไปได้อะ เพื่อนๆจะมีอาหารในร้านใช่ไหมคะแต่พวกผัดแล้วก็พวกแกงกะหรี่อย่างเงี้ยอย่างร้านดาวเลยนะคะ อย่างพวกผัดเนี่ยดาวจะ ทุกอย่างนะคะ ผัดทุกอย่างจะราคาเหมือนกันหมด แต่ยกเว้นพวกซีฟู้ดพวกกุ้งกับปลาหมึกกับปลานี่นะคะ ซึ่งราคาจะสูงขึ้นแล้วก็แตกต่างขึ้นแตกต่างจากพวกเนื้อวัว เนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่ เพราะว่าพวกซีฟู้ดที่นี่จะค่อนข้างที่จะราคาแพง ดังนั้นหลักส่วนในเรื่องของราคาเรื่องซีฟู้ดเนี่ยมันก็เลยจะดูสูงกว่าราคาพวกหมูเนื้อหมูเนื้อไก่ เนื้อวัวนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่เราจะพูดถึงในเรื่องของเวลาการเราที่เราปรุงอาหารนี่นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ชอบที่จะ นำอาหารที่เราปรุงเสร็จแล้วเนี่ยไปปรุงเพิ่มนะคะ ประสบการณ์ที่ดาวทำอาหารขายมานี่9 ปีเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะ ไม่เอาอาหารที่ซื้อจากเราเสร็จแล้วเนี่ยไปปรุงต่อนะคะ คือเราให้ปรุงรสชาติแบบไหนเขาก็จะกินแบบนั้น แล้วเขาก็จะลงความคิดเห็นไปเลยนะคะ ว่ารสชาติอาหารที่เขากินเนี่ยมันเป็นรสนั้นๆ คือมันจะ มันจะไม่เป็นรสชาติอื่นเลย อย่างเช่นพวกก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานี่ใช่ไหมคะ เราจะชอบซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็จะมาใส่พริกใส่มะนาว ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งนี่นะคะ อย่างผัดไทยและผัดซีอิ๊วเนี่ยจำเป็นอย่างมากเลย น้ำซอสผัดไทยเนี่ยจะต้อง เราคิดว่าซอสของเราต้องอร่อยและก็ลงตัวที่สุดแล้วเราเอามาผัดแล้วก็ ขายให้ลูกค้าและซึ่งลูกค้าก็สามารถที่จะกินแล้วก็ถูกอกถูกใจติดใจไปเลยส่วนในเรื่องของผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วเนี่ยดาวก็จะปรุงคือเหมือนกับปรุงให้ได้รสแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าอย่างที่ดาวบอกเขาจะไม่ชอบนำอาหารที่เราปรุงแล้วอะนะคะ ไปปรุงต่อเขาให้เราให้อะไรเขาก็จะกินอันนั้นนะคะ ที่ดาวพูดในเรื่องว่าผัก เมนูอาหารผักและส่วนประกอบควรจะมีแตกต่างกัน และสิ่งที่สำคัญนะคะ ควรจะมีแตกต่าง เมนูหนึ่งเนี่ยควรจะมีผักสองชนิดขึ้นไป เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อที่ จะเพิ่มสีสันให้อาหารของเราดูน่าทานขึ้น มานั่นเองค่ะ แล้วก็ ไม่ใช่แค่เพิ่มสีสันให้อาหารของเราน่าทานนะคะ แต่เท่าที่ประสบการณ์ของดาวที่ขายมาเนี่ยนะคะฝรั่งนะคะ ลูกค้าที่นี่หรือว่าเฉพาะที่ดาวอยู่หรือเปล่าไม่รู้ที่ออสเตรเลียนี่นะคะ ลูกค้าชอบทานผักนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยอย่างผัดกะเพราเนี่ยบางคนนะคะขอ add ผักเพิ่มนะคะ เรื่องผักเพิ่มเรื่องขอ add ผักหรือส่วนผสมเพิ่มเนี่ยอย่างเนื้อหรือว่า add ผักเพิ่มคืออยากได้นอกเหนือจากในเมนูที่เราเซตไว้เนี่ยดาวบอกได้เลยนะคะ ดาวขอบอกเลยว่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะขาดทุน ถ้าเขาอยากขอเพิ่มผักหรือว่าเพิ่มเนื้อเราก็ชาร์จเงินขึ้นตามราคาเลยค่ะ อย่างร้านดาวนี่นะคะ เราดาวเอาชาร์จเลยนะคะ ถ้าใครขอผักเพิ่มหรือเนื้อเพิ่ม อย่างขอผักเพิ่มเนี่ยดาวก็ชาร์จไปเลยค่ะ4เหรียญ และอย่างขอเนื้อเพิ่มนี่นะคะ ดาวชาร์จไปเลย5เหรียญค่ะ อย่างนี้คือแฟร์ใช่ไหมคะ เราจะได้ไม่มันต้องมานั่งขาดทุน แล้วเขาก็จะไม่ได้แบบว่าได้แบบว่า คืออะไรอ่ะ อยากจะขออะไรก็ได้ อย่างเงี้ย เราทำการค้าขายใช่ไหมคะ เราก็ต้องอยากจะได้กำไรใช่ไหมคะ เรื่องกำไรนี้สำคัญนะคะ ต้องมาก่อน คือก็ต้องมาก่อนอย่างอื่นเลย เรื่องกำไรเนี่ย มาก่อนส่วนต่างๆเลยคือเปิดร้านปุ๊บทำธุรกิจปุ๊บเนี่ย เรื่องกำไรต้องมาก่อนค่ะ อันวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าเอ๊ะ เปิดร้านอาหารเนี่ย เมนูเนี่ย ฉันควรที่จะเอาผักอะไรมาใส่ดี มันไม่มีเหมือนคนอื่นเขาเนี่ย เราจะเอาผักอะไรมาใส่ดี อย่างนี้ไม่ อย่างนี้คือดาวมา ก็มาแนะนำนะคะ เสนอแนะจากประสบการณ์ของดาวเองหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ในการใช้นำผักต่างๆ มาประกอบอาหารในแต่ละเมนูนะคะ วันนี้ดาวขอลาไปก่อน ชอบกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปข้างหน้าด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย